สำบายดีพ่อแม่ออก มื้อนี้ก็ Jobang ก็สิพาไปวัดธาตุกู้เนาะ วัดธาตุกู้เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละชื่อวัดว่าวัด พระธาตุกู้ ศรีหลาไต วิหาร เนาะประมาณนี้สองกิโลเมตรพ่อแม่ออก ก็สิได้พาไปเบิ่งไปชมภาพบรรยากาศนำกันเนาะตอนนี้ก็อยู่เคือป้ายแคมทาง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป้าย อยู่ทางสี่แยกนี่แหละเราก็จะได้ เข้าไปทางพู้นแหละ เพิ่นว่าเฮาไปเลี้ยวขวาเนาะตามป้าย ประมาณสองกิโลเมตรโปดก็เราไปเบิ่งไปชมภาพบรรยากาศนำกันเด้อว่าสิเป็น แนวเลยเนาะเราก็ไปเบิ่งไปชมนำกัน เราก็ได้มาฮอด กายป้ายเข้ามาแล้ว ก็คือซีเมนต์ว่าเนาะไกลเติบอยู่ทางเข้าไปนี่ก็แต่มีฮู้ว่าสิอยู่วัดเลยก็สิถามถามคนไปนี่แหละเพราะว่าเป็นครั้งทำอิฐของ Jobang กับพ่อออกที่ได้เฮามาเนาะก็สิไปถามเบิ่งนำกันแล้วก็ไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันแหละมื้อนี้ก็ลมแฮงแน่หนาวๆเนาะมื้อนี้ก็เย็นแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปกับหนุ่มปาข้อน
เออไปกับหนุ่มปาข้อนเพิ่น ซึ่งเพิ่นสิพาไปยอดเจอแล้วมื้อนี้
เตอร์เพิ่นลงทาง
ไปเบิ่ง เออไปเบิ่งนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
วัดวัดเฮาสาสร้างไปแล้ว
เออ
ไปไปสาสร้าง
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาฮอดวัดธาตุกู้
หนุ่มปลาค้อนผ่ามาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้วตอนนี้ก็ได้ มีแต่เราสิเบิ่งว่าอยู่ทางเลยเนาะจะเป็นธาตุเพราะว่าก็ไม่เคยมาฮะแหละพอไม่ออกอันนี้ก็เป็นเธอทำอิฐก็สิได้เข้าไปถามได้ยินพอท่านเพิ่นว่าว่ามียาคูอยู่ก็ไปหาถามยาคูนี่แหละว่าสิอยู่ทางเหนือเนาะอันนี้ก็เป็นทางหน้าเข้ามานี่จะเป็นสร้างนี่เข้ามานี่กับซื่อกับทางเลยนะประตูทางวัดนี่ก็ได้ซื่อเลยว่าเข้าเข้ามานี่ก็สีพ่อกันเลยตั้งแต่ทางแว่บ่อนบ้านนาคูหั่นแหละเข้ามาฮอดฮอดป้ายอยู่ทางนอกนะประมาณสองกิโลเมตรแล้วก็เข้ามาพี่กับประมาณอยู่ฮอดบ่กิโลเมตรหนึ่งเนาะประมาณนั้นเนาะแต่เฮาเฮามาตั้งแต่ประตูโค้งเพิ่นเฮามาฮอดวัดนี่นะอ่าอ้อมหอบนี่ก็จะเป็นทุ่งนาพอไม่ออกนี่ตอนนี้เฮามายามลมก็สิเสียงลมแหงแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อก็สิเป็นแบบป่าสงบสงบแน่จักหน่อย ได้ พาย่างไปเบิ่งก่อนเนาะว่าสิ มีอยู่เฉยเนี่ยแต่ว่าเราเห็นพระพุทธรูป แต่ว่าพระธุดงค์นะเพิ่นเห็นรูปไว้ พระธุดงค์ จานนี่เพิ่นเอิ้นพระธุดงค์บ่ หรือเพิ่นเอิ้นว่าแนวเลอ ตถาคตเอ่อ ตถาคตเพิ่นเอิ้นว่า เราก็สิเอาไปไต้ธูปบูชาก่อนเราก็ไม่ได้เคยมาจากเธอนะของแมว นี่อันนี้ก็จะเป็น ตูบน้อยงามงาม โอ้งามหลาย หากก็เคยเห็น นี่เคยเห็นจ้าเธอ นี่ทางด้านไหนก็สิเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ผู้ที่ เป็นนายสร้างนี่น่าจะเฮ็ดเป็นอยู่ได้นี่ งามคักอะดิ เพิ่งเคยเห็นเลย นี่แหละโอ้สูงผากะ เอาเข้ามาเขาก็สิเห็นผาปินหน้าทางทิศตะวันออก
เห็น อาจารย์ เนาะ เออพระเช้าวันนี้ โอ้
อืม
คนจับครับ
อันนี้ก็ เราก็ได้ถามแม่ออกเพิ่นเนาะอยู่บ่อนนั้น และเพิ่นก็แนะนำมาว่าธาตุกู้แม่นอยู่บ่อนนี้เนาะนี่เด้ อยู่บริเวณนี้จะได้สู่เราก็จะได้เข้าไปบูชาทางด้านใน ก็แม่ออกก็มาเบิ่งมาชมเคอๆนำกันว่าสิเป็นแบบเหลือเนาะ เจ้าบ้างก็เพิ่งเคยมาเห็นนี่แหละ อ่าขอบมกขอบเจออาบุญนำกันเพราะเอาแม่ออก ที่เบิ่งคลิปวิดีโอของเจ้าบ้างก็มา
ยกมาทั้งพวกเป๊ะๆ
บูสมบูชานำกัน
มาล่าเจ้าเบิ้ง
ฮะ
พวกเป๊ะๆก็มีมาล่า
เออเด็
นี่พอเอาเก็บเอาอยู่นี่
เออทุกคนอุ้มมากินหนึ่งนี่ได้
เออเออกดมา
อันนั้นก็มาสั่ง
เออต่ำๆหนึ่ง
มากระดกดกอันนี้ก็ก็มาสั่งคือกัน เสื้อสูทมาไหมนี่เนาะ พวกนี้มามัน ไอ้ต้นมาสั่ง มันจะเป็นแบบวัดป่าเนาะ ไปเราก็จะได้เข้าไปทางด้านใน
เพิ่นไว้บนนี้เพื่อฟังอยู่เพิ่น
อืม ชีวิตกระลมกะลมแหงอยู่ได้พอไม่ออก เป็นเป็นโนนขึ้นไป มีหินนี่ก็สิเป็นหินใหญ่ๆเอาแหนมเข้าไปเนาะ นี่หินเยอะ ก็มีพ่อออกแม่ออกเพิ่นก็มาบูบูชาอยู่ เห็นเพิ่นมาอยู่ ไม่ออกเพิ่นก็มาบูชาเนาะ ตอนนั้นเราก็จะได้เข้าไปก็จะได้เบิ่งภาพบรรยากาศทางด้านในนำกันได้เลย เออ นี่อันนี้จะเป็นป้าย เบิ่งสีอ่านสุผัง รูปภาพของธาตุกู้ศรีลาไตรวิหาร เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต นี่ตัวนี้บัดนี้ธาตุกู้ ศรีลาไตรวิหารในเมื่อก่อนอาจจะเป็นรูปภาพคล้ายคือแบบนี้ ก็เป็นได้ไผจะฮู้เพิ่นว่านี่เด้ อันนี้แม่นคุ้มสมบัติอันนี้มีคุ้มสมบัติแล้วก็มี ตัวนี้นำ
แม่นคือ
ที่เอิ้นว่านั่นเลย เราต้องไปตามหาแบบรูปไปเลยเนาะ
เออ
นี่เด้
ว่าเป็น
ธาตุกู้ไตร เอิดกู้ศรีลาไตร
รูปบัตร
วิหารปัจจุบันหรืออาจจะเป็นรูปภาพแบบนี้
เออ
เป็นเป็นอันนั้นแม่นว่า
แบบสันนิษฐานขึ้นนะ
สันนิษฐานขึ้นว่านี่แบบนี้ รูปภาพแต่ว่าปัจจุบันนี้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ คนสันนิษฐานว่านะ
ที่ที่ว่าตัวเทิงที่ว่า
อืม
ปัจจุบันแล้วแต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
เออ
เป็นประตูแบบนี้
แต่ว่า อืมแล้วเราต้องไปเบิ่งนี่แหละขุมสมบัติ
เป็นเขาวิหาร
สิมีอยู่นี่บ่หรือว่าอยู่เสือแล้วขุมสมบัติเนาะ
ตัวนี้แหละ
อืม
นี่นะ
เราก็จะได้ พาพ่อออกแม่ออกไปเบิ่งไปสม นำกันเนาะว่าสิ ว่าในเลยก็ไปเบิ่งก่อน ไป พดเกิบว่ะจ้ะ
ว่าให้เบิ่งเพิ่นนำหมู่
เบิ่ง
โอ้บ้านนอกนี่
มาแต่เสื้อวันเนาะเราไม่เอาไปหาอาจารย์เพิ่นก่อนบ่ ป้าไก่เป็นงามมาเลยแต่ไก่แจ้เนาะ ไก่เพิ่นหลายนี่พอออกไม่ออก โอ้ ไก่ก็มี โอ้ไก่แจ้ มาสการขนาดน้อยมาแต่บ้านตะแล้ว
จัดแล้ว
โดย
แล้วนอกแต่แล้วใหญ่
ตะแล้วใหญ่
โอ้มีหลายแต่แล้วได้สองแต่แล้วผมว่า
โดย
อ๋อสมัยบ้านกกอก มันเขายังหลายคนเนาะ กองเนื้อกันโลกกันตกกลาง
โดย
แล้วเนี่ยกันแล้วไก่
อยู่แล้วก็ผมบอกกันนะ
ดูเยอะแล้ว
โดย
มีหลายแล้ว
ผักกู
มันมาหลายมันมีหลาย แล้วก็เขาก็บุญมันออกเขาบ่มาไม่ได้แต่ หมากไม่
ไม่เคยมาแว่สักคือ เห็นแต่ชื่อป้าย เห็นแต่ป้ายทางเข้าไม่ได้เข้ามาแว่สักคือ ที่นี่มีโอกาสได้แว่สิ
โอ้มีโอกาสเลย
ดู
เมื่อก่อนผมมีโอกาสเลย
ดู
ไปเลย
ไปเลย
โอ้มีโอกาสเลย
ดู
เลยนะว่าว่าสันติ มีไผ
ฟังรูปมัน
ใบสิบห้า ใบสิบห้านิ้วแขนชั่วสามารถ
อืม
มากแล้วตกบอลกินใส่ครับพระเวทไกลนครกว้างโหอันตรายเลย
<laughs>
ปีนี้ชะตาท่านจะเห็นคอยพัดผ้า ทุกยากลำบากย้อนสาวบ้านชอชนแต่แล้วโอถือดอง อันหนึ่งหลับหยัดนั้นจะหายหลีกไกลนี้ แต่จะมีคนสู้โลกภัยบ่มาใกล้
อืม
แม้ว่าศึกษานั้นเขียนนี้กับประมา เก่ง จักเสียค่าย้อนความค้านค่าเสื่องกิน โอ้ ดีถึงมีบานเลย ดีดีครึ่งดีครึ่ง
โทรมาบัดมาผ่านมาบ่ได้ดอกโควิดเขาบ่ให้มาผลนะ
อืม
โทรลงมาครอบหอดมือเด้มันได้ผลได้คือจากมาแล้วเนาะ
อืม
ก็อยากลงมาแต่งแล้วมาแก้แล้ว
เด้อ
มาเนี่ยแก้ ผู้ผู้บอกลงไปก็บ่ได้เพิ่นบ่ให้ท่านให้ลงโทรมาหาผู้ครอบมานะผู้ไปครอบให้ บ่ได้ก็ลงมาเหมือน
เออ
ลงมาวานเนี่ยมานอนที่โน่นเช้ามาแต่งกองบุญสองกอง
เออ
แต่ถึงบ้ากองบุญสองกองเมื่อได้บางอย่าง
อืม
เออ
เออมีผู้ไม่ได้มีเณรอยู่พี่น้ำหนัก
ฮะ
อยู่แต่องค์เดียว
อยู่ตรงเดียว ถ้าเขามาถึงเขาว่าอยู่ว่า
เออ
ซื่น ไปเขาอยู่วัดอยู่แกงโดน
เออ
เนี่ยครูจอยมาอยู่กับเนนแล้วเมื่อเพิ่นเด้
อืม
แล้วเนี่ยครูมาจานแต่งเนี่ยครูจอยกับเนนมาอยู่
เออ
เออก็ได้ว่าจะอยู่พี่เลยบ่อยู่นะบวชชีมาสิบวชเดี๋ยวสิ เออเมื่อกับเมื่อเนี่ยเห็นได้แล้ว แล้วแล้วก็เมื่อ
เราก็นั่งค่อยมาบูชาดอกไม้จังสิกลับกันนะ
เออเอา ท่านอยากนั่นอยู่มีเงินก็จะ ผู้ก็อยากเก็บอยู่ สร้างบ่มี ผู้ก็จะมุ่งนั่นก่อน
อันนี้ดงสมโขน
เรื่องสมควรอยู่ปู่เอ้ย
โดย
เลย สาธุเนี่ยว่า นี่เด้อถูก
พี่เขาถือมาอยู่ ได้บูชาพระก่อนบ่ เอาครับบูชาพระพุทธรูปก่อนเนาะพอเอาไม่ออก เอามาแล้วก็ ผ่อนขอบุญขอคุณนำกัน ที่ได้เห็นได้สมคลิปเบิ่งภาพบรรยากาศให้บุญข้ามบุญสู่ทุกคนทุกท่านเด้อ ผู้มาก็ให้คำเมื่อสู่ ผู้เบิ่งก็ ไปหลังจากว่าบูชาแล้วเราก็อาจจะได้ พาย่างอ้อมเบิ่งที่แหละบ่อนบ่อนที่ว่าเป็นธาตุเนาะฟองไม่ออก บ่อนที่ว่าเป็นธาตุแล้วเราก็ จะได้ไต่ธูปก่อนบริเวณนี้อีก เอาเขาไต่ธูปแล้วจึง ย่างไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ Jobang ก็จะได้พาพ่อแม่ออกย่างสมเบิ้ง อ้อมหอบเนาะนี่จะเป็นหินเยอะออกไม่ออกนี่ เป็นหินก้อนเยอะๆเลยแหละนี่ดิ เนาะเป็นว่าธาตุกู้ ธาตุกู้ นี่ดิเบิ่งเด้อ Jobang สีอ่านปลายเบิ่งเนาะ อันนี้ต้นต้นสมพ่อบูชาพ่อ จงตั้งต่อสร้างก่อความดีเพิ่นว่า ต้นสมพ่อ มันจะมีความขวัญติดไว้ อันนี้จะเป็นบอนหอบูชาแน่ทางข้างพี่ก็ได้ ใส่ถูกใส่เทียน พระพุทธรูปองค์พระองค์ พุทธเจ้า บูชาเพิ่นเนาะ เพิ่นจะเอาหินขวัดหิน วันนี้ก็ได้ ข้างๆหน้าพี่จะเป็นบอนบูชาทางนี้ก็ เพิ่นจะได้แต่งขันบูชาบนนี้ เข้ามาแล้วก็จะเห็นเลยแหละพอไม่ออกเอ้ย มาเบิ่งเด้อผู้ที่ยังไม่เคยเข้ามากะอยู่เคอเคอก็ได้ผู้ที่อยู่ไกลกะอนุโมทนา อนุโมทนาบุญนำกันก็ได้เด็กเจ้าบ้างกะได้พามาเบิ่งมาสม โอ้เป็นบุญเป็นกุศลแท้ๆนี่นะเจ้าบ้างผู้อยู่เคอกะหาก็ได้มาพอไม่ออกเลย ก็ได้มาเห็นโดยตัวเองเมื่อนี้แหละเมื่อวันที่ห้านี่แหละ ที่ห้า มีเคยมาจากเธอก็จะว่าเป็นบุญอีหลีเป็นบุญเป็นกุศลอีหลีพอไม่ออกเอ้ยพอไม่ออกก็เป็นบุญเป็นกุศลแหละเจ้าบ้างก็ได้พามาเบิ่งนำกัน ได้บุญนำกันหลายๆ เพิ่นก็จะได้เขียนป้ายไว้ว่าเชิญชวนป้อนคุ้มทรัพย์เพิ่นว่านี่ คุ้มทรัพย์อยู่บ่อนเลยนั่นเฮาถ้าเบิ่งถ้าสมนำกันแล้วก็ป้อนพร้อมกันเนาะ
สร้างวัดพระธาตุกู้
สร้างวัด ป้อนคุ้มทรัพย์เพิ่นว่าสาธุ ดีมีแหง
สาธุ อ๋อ นี่คุณพระธาตุกู้
เอออ่าตอนนี้ Jobang ก็ได้พาเบิ่งพาชมภาพบรรยากาศหรือว่าได้บูชาพระพุทธรูปว่าซั่นเสแล้วก็คือบุญค้ำบุญสู่พ่อแม่ออกทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมเบิ่งคลิปวิดีโอของ Jobang Jobang ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะขอเฮอพ่อแม่ออกอยู่ดีมีแหงบุญค้ำบุญสู่มีเพื่อกะฝากติดตามตอนต่อไปว่าสิมีเพื่อเลยเนาะก็ไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันได้เลย ขอกล่าวคำว่าสำบายดีอยู่ดีมีแหง